คันแม่นเขาฮักแท้ หน้าแพ้แหวจังไดเขาก็ฮักจ้าสวัสดีค่ะพ้อกันมื้อนี้กับช่องครูจิราคือเก่าพ้อกับข้าพเจ้าน้องสาวหลาครูจิราจ้ามามื้อนี้สิมาในเมนู หมูครูจิราจ้า หมูแดดเดียวครูจิรานะจ๊ะ มื้อนี้บ่ลำบากหาแนวกินยาก นี่ มีติดเฮือนติดซ่านไว้ ปิ้งกินยามใดก็ได้จ้า สิ้นรอย เป็นเนื้อหมู นี่ เนื้อหมู 100% จ้าตัวนี้ นี่ย่างก็ง่ายว่าแต่ไฟ มีอยู่ไสก็กินได้ โอ้โห นี่จ้า หมูแดดเดียวครูจิรานะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์นี้เฮาส่งทั่วไทยเลยจ้า ตากเองเฮ็ดเอง ห่อนอยู่เด้ละเนาะ ปิ้งซีนก็ได้ บ่ได้กีป่าเด้อมื้อนี้กีซีน กินง่ายอยู่ง่ายจ้ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ออกจากเฮือนจากซ่านบ่ได้เคอร์ฟิวแล้วตอนนี้ มันเป็นแนวที่จะต้องมี อยู่ในครัวซะแล้ว นะ โอ้ยเนาะ ไม่แน่นั่นละเนาะแนวของจี ชึบ โอ้ยกีหนังจักบาทเด้เนาะ เนี่ยบ่ได้ยากเด้ล่ะเอามาค้างไฟ กินฮ้อนๆ ของเขามา นี่แล้วเท่านั้นตัว สัปปะยะอีหยังก็กินได้เท่านั้นตัว แซ่บ อันนี้หมูสวรรค์มันก็สิหวานหวานจักหน่อย อันนี้หมูน้ำปลา มันก็สิเข้มๆพะนะ กินโลด คิดหยังหลาย ฮ้อน กินข้าเตา ฝากไว้นำเด้อจ้ากับ เมนู ซี้นหลอดครูจิราจ้ะ สั่งได้ทั่วไทย แพ็ค150 บาทนะจ๊ะ แซ่บ โอ้ยลืม ย่างเผิงไว้ลืม เดี๋ยว กีเผิงไปนำเผิงหญ้า ลักกินเผิงหญ้าก็น่า กีเผิงหญ้าโอ้ย พุ่นแล้ว เป็นจังไดจ้าลุ่นบ่ ฮ่าฮ่าสวยงามมากๆค่ะ พี่เด้อ จีเผิงยาจ้ะ ยาบอกว่ามาจีให้กูแน่ กินซะเลย กินอังไฟกินมันกับ อุ่นๆแซ่บๆจ้ะ ใช้เข่าไปเลยจ้ำ เผิง ห้างเผิงห้างเผิงอ่อนแม่จ้ะ แซ่บคือกัน ฮังผึ้ง อุ้ย พุ่นน่ะละ คักมันเลย ไปแล้ว จ่งไว้ให้ย่า ไปแล้วจ้า มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ นะคะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ